พระสงฆ์ผู้คนเคารพกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดกลางตลาด แต่สิ่งที่พ่อของเด็กทำหลังจากนั้นทำให้ทั้งประเทศต้องสะเทือน แนวต้นไม้ริมวัดสั่นไหวเบาๆ สายลมเย็นพัดผ่านเหมือนเป็นวันธรรมดาทั่วไป แม่คนหนึ่งจูงมือลูกชายตัวเล็กเดินผ่านหน้าวัด เธอยิ้มให้พระสงฆ์ที่ยืนอยู่หน้าประตู พระรูปนั้นยิ้มตอบ แต่รอยยิ้มของเขาแฝงความเย็นชาอย่างประหลาด ไม่มีใครรู้ว่าภายใต้จีวรสีส้ม คือความมืดที่ซ่อนอยู่ เสียงสวดมนต์จากในวัดยังดังแว่วมา แต่นอกวัดความเงียบกลับน่าขนลุก พระรูปนั้นเดินเข้าไปใกล้แม่กับลูก ดวงตาของเขาแน่นิ่งไม่มีแววชีวิต แม่หยุดเดินทันที มือเธอกำแน่นที่มือของลูก ลมหายใจติดขัดเธอรู้สึกถึงอันตราย แต่ยังไม่ทันขยับ เสียงกรีดร้องดังลั่นตลาดข้างวัด ฝูงชนวิ่งหนีกันชุลมุน แม่กับลูกล้มลงต่อหน้าทุกคน เลือดไหลรินบนพื้นปูนหน้าวัด ชาวบ้านพากันหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าเข้าไป บางคนปิดตาบางคนกรีดร้อง เด็กน้อยนิ่งเงียบในอ้อมกอดแม่ ท่ามกลางเสียงสับสน ชายคนหนึ่งวิ่งฝ่าฝูงชนเข้ามา เขาคือพ่อของเด็ก ดวงตาเขาแดงก่ำ ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาและความโกรธ เขาทรุดลงข้างร่างของลูกและภรรยา เสียงสะอื้นของเขากระแทกหัวใจผู้คน แล้วเขาก็ลุกขึ้น ดวงตาจ้องไปที่พระรูปนั้น ทุกก้าวที่เขาเดินเข้าไป เหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง พระยังยืนอยู่ที่เดิม ไม่ไหวติงไม่มีความรู้สึกผิดบนใบหน้า พ่อคว้าแขนพระไว้แน่น ชาวบ้านพากันเงียบ ไม่มีใครกล้าขัดขวาง ไม่มีใครละสายตา เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน น้ำเสียงสั่นด้วยความเจ็บปวด เจ้าพรากสิ่งสำคัญที่สุดจากข้าไป แล้วเขาก็ยกมือขึ้น ตบใบหน้าของพระอย่างแรง เสียงนั้นดังก้องกลางลานวัด ผู้คนรอบข้างสะดุ้ง แต่ไม่มีใครเอ่ยคำใด พระยังคงยืนนิ่ง แววตาว่างเปล่า เหมือนเขาไม่รู้สึกถึงความผิดของตนเอง ชายคนนั้นไม่หยุด เขาจับจีวรของพระ ฉีกกระชากด้วยแรงแค้น จนจีวรถูกดึงหลุดจากบ่า เจ้าไม่สมควรเป็นพระ เสียงของเขาแน่น เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชัง ทุกคนยืนดู ไม่มีใครขัด ไม่มีใครห้าม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น เกินกว่าคำว่าให้อภัย พระรูปนั้นถอยหลัง เหมือนเพิ่งเริ่มรู้สึกถึงความกลัว เสียงของชาวบ้านเริ่มดังขึ้น จากกระซิบกลายเป็นเสียงประณาม บางคนร้องไห้ บางคนก้มหน้าไม่อยากมองภาพตรงหน้า บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน พ่อเดินเข้าไปใกล้อีกครั้ง ใบหน้าของเขาเปื้อนน้ำตา แต่สายตาแข็งกร้าว เขาก้มลงหยิบรองเท้าของลูกขึ้นมา ถือไว้แน่น แล้วจ้องตาพระอีกครั้ง เจ้าทำลายครอบครัวของข้า แต่ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำลายผู้อื่นอีก เขาหันไปหาชาวบ้าน แล้วตะโกนด้วยเสียงมั่นคง ความเงียบของพวกเรา คือสิ่งที่ปล่อยให้ปีศาจสวมจีวรได้มีที่ยืน เสียงของเขาเงียบไปชั่วขณะ ตลาดทั้งตลาดเงียบสนิท ทุกสายตาหันไปมองพระรูปนั้น บางคนเริ่มพยักหน้า บางคนหลบตารู้สึกผิดที่ปล่อยให้เกิดเรื่องเช่นนี้ ชายคนนั้นเดินไปหยุดตรงหน้าพระ น้ำเสียงของเขาอ่อนลง แต่ยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เจ้าสอนธรรมให้คนอื่น แต่เจ้ากลับลืมธรรมในใจตนเอง พระไม่พูดอะไร เพียงแต่ก้มหน้า มือสั่นเล็กน้อย ไม่มีเสียงใดออกมาจากปาก ชายคนนั้นหันไปหาชาวบ้านอีกครั้ง เราเคารพศาสนา แต่เราไม่ควรเคารพคนที่ใช้ศาสนาเพื่อซ่อนความชั่ว ผู้คนเริ่มขยับ เสียงพูดคุยเริ่มกลับมา บ้างพูดถึงสิ่งที่เห็น บ้างร้องไห้ด้วยความสลด มีหญิงชราคนหนึ่งก้าวออกมาจากฝูงชน เดินช้าๆเข้ามาหาชายคนนั้น เธอจับมือเขาไว้แน่น ลูกเจ้ากล้าหาญมาก วันนี้เจ้าทำในสิ่งที่หลายคนไม่กล้าทำ เขายิ้มจางๆให้เธอ แต่น้ำตายังไม่หยุดไหล สายตาเขายังจับจ้องที่ร่างไร้วิญญาณของลูกและภรรยา หัวใจเขายังแตกสลาย แต่ในความเจ็บปวดนั้น ก็มีแสงบางอย่างปรากฏขึ้น แสงของความจริง แสงของความกล้า แสงที่เปลี่ยนความเงียบเป็นเสียง ผู้คนเริ่มล้อมรอบพระรูปนั้น ไม่มีใครโกรธเกรี้ยว แต่แววตาเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ เพียงต้องการความสำนึกจากจิตใจของคนที่เคยสอนให้ผู้อื่นละบาป พระรูปนั้นยืนนิ่งท่ามกลางวงล้อมของผู้คน เหงื่อเริ่มไหลซึมจากขมับ แววตาเริ่มสั่นไหว เขารู้ไม่มีคำแก้ตัวใดจะลบล้างสิ่งที่ได้ทำ ชายคนนั้นยังยืนนิ่ง มือยังคงกำรองเท้าของลูกไว้แน่น ไม่มีคำพูดใดเพิ่มเติม มีเพียงเสียงหัวใจที่ยังเต้นด้วยความเจ็บปวด เด็กหนุ่มคนหนึ่งในฝูงชนเอ่ยขึ้นเบาๆ เราเคยฟังธรรมจากเขา แต่วันนี้เราเห็นธาตุแท้ของเขาแล้ว คำพูดนั้นเหมือนจุดประกาย เสียงของผู้คนเริ่มเปลี่ยนจากเงียบงันเป็นเสียงประณาม ไม่ใช่ด้วยความเกลียด แต่ด้วยความผิดหวัง หญิงอีกคนตะโกนออกมา เราปล่อยให้เขาอยู่เหนือคำถามมานานเกินไปแล้ว กลุ่มชาวบ้านเริ่มเคลื่อนไหว พวกเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรง แต่เดินเข้าไปล้อมพระรูปนั้นแน่นขึ้น สีหน้าของทุกคนเคร่งเครียด พระเริ่มถอยหลังช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่ใช่ผู้ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปในสายตาผู้คน ชายคนนั้นยกมือขึ้น เป็นสัญญาณให้ทุกคนหยุด เสียงเงียบกลับคืนมาอีกครั้ง เขาเดินเข้าไปหาพระ สบตาเขาตรงๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น การให้อภัยนั้นสูงส่ง แต่เจ้าต้องสำนึกก่อน เจ้าต้องยอมรับความผิด และเผชิญหน้ากับมัน เขาหันไปหาชาวบ้าน ให้กฎหมายจัดการเขา ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราเชื่อในความยุติธรรมที่แท้จริง ชาวบ้านพยักหน้า ความโกรธในดวงตาเริ่มแปรเปลี่ยน กลายเป็นความมุ่งมั่น ไม่ใช่เพื่อการแก้แค้น แต่เพื่อความยุติธรรมที่ทุกคนรอคอย หญิงชราคนเดิมยกโทรศัพท์ขึ้น กดเบอร์ของเจ้าหน้าที่ น้ำเสียงของเธอมั่นคง มีเหตุร้ายที่หน้าวัดข้างช่วยมาด่วน พระรูปนั้นยืนนิ่ง เหมือนเวลารอบตัวหยุดเดิน เสียงลมหายใจของตนเองชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย เขาหลับตาช้าๆ เหมือนกำลังรื้อค้นบางอย่างในใจ แต่สิ่งที่เจอ มีเพียงเงาของความผิดที่ฝังลึก เสียงไซเรนเริ่มดังมาแต่ไกล ชาวบ้านถอยออกห่าง เปิดทางให้รถตำรวจค่อยๆเข้ามา ชายคนนั้นก้มลงจูบร่างของลูกชาย วางรองเท้าเล็กๆข้างร่าง แล้วลุกขึ้นยืนอีกครั้ง น้ำตายังไม่แห้ง แต่แววตาเข้มแข็ง ตำรวจลงจากรถ มองภาพเบื้องหน้าด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พวกเขาเดินตรงไปยังพระรูปนั้น ไม่มีการหนี ไม่มีการขัดขืน พระเพียงยื่นมือออกไป ยอมให้เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมืออย่างสงบ เสียงของฝูงชนยังเงียบ ไม่มีเสียงโห่ไม่มีเสียงดีใจ มีแต่ความหนักแน่นในใจของทุกคน วันนี้ ความจริงไม่ถูกกลบด้วยจีวร วันนี้ความเงียบไม่ชนะเหนือความกล้า และวันนี้ลูกชายของเขาอาจจากไป แต่ความกล้าหาญของพ่อ จะอยู่ในใจผู้คนตลอดไป เจ้าหน้าที่พาพระรูปนั้นเดินผ่านฝูงชนอย่างช้าๆ ทุกสายตาจับจ้อง แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปากของใคร ใบหน้าของพระไม่หลงเหลือความสงบนิ่งอย่างที่เคย มีเพียงความว่างเปล่าปนสำนึก ดวงตาแดงก่ำแต่ไม่ใช่เพราะร้องไห้ เป็นเพราะเขารู้ว่าทุกอย่างจบแล้ว ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ข้างร่างของภรรยาและลูก ลมเย็นพัดผ่านเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดของเขา มือของเขาสั่นน้อยๆ แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นเพราะความว่างเปล่าที่เริ่มกัดกินหัวใจ ผู้คนเริ่มช่วยกันหาผ้าขาวมาคลุมร่าง หญิงชราคุกเข่าลงข้างๆ เขา เจ้าไม่ใช่แค่สูญเสียลูก เจ้าได้ปลุกความกล้าหาญของทั้งชุมชนนี้ เขามองหน้าหญิงชรา แล้วหลับตาแน่น ภาพสุดท้ายที่อยู่ในหัว คือลูกชายกำลังหัวเราะอยู่ในอ้อมแขนของแม่ เสียงรถตำรวจค่อยๆห่างออกไป ฝูงชนเริ่มกระจายตัว แต่ความเงียบยังปกคลุมทั่วบริเวณ ไม่มีใครลืมเหตุการณ์ในวันนี้ ไม่ใช่เพราะความน่ากลัว แต่เพราะมันได้เปลี่ยนหัวใจของคนทั้งเมือง และที่กลางตลาดแห่งนั้น ชายผู้สูญเสียทุกอย่าง ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริง ที่แม้จะถูกฝังไว้ใต้จีวร ก็ไม่มีวันถูกกลบได้ตลอดไป เมื่อแสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อนลง เงาของแผงตลาดทอดยาวบนพื้นถนน ผู้คนทยอยเก็บของ แต่สายตายังคงเหลียวกลับมามองจุดเกิดเหตุ ตรงนั้นยังมีรองเท้าเล็กๆวางอยู่คู่หนึ่ง วางอย่างเรียบร้อยข้างร่างที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาว ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เพราะมันคือสิ่งสุดท้ายที่ยังเชื่อมโยงกับเสียงหัวเราะของเด็กคนนั้น ชายคนนั้นนั่งนิ่ง เขาไม่พูดไม่ร้องไห้อีก มีเพียงสายตาที่มองไกลออกไป ไกลกว่ารัศมีของตลาด ไกลเกินกว่าจะเอื้อมถึง หญิงชรานั่งข้างเขาไม่ห่าง เธอไม่พูดปลอบ ไม่พยายามอธิบาย เพราะเธอรู้ ไม่มีคำใดที่เพียงพอจะเยียวยาหัวใจของเขา เสียงนกร้องแผ่วเบาเหนือกิ่งไม้ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน แสงสุดท้ายของวันตกกระทบบนรองเท้าคู่นั้นทำให้มันดูเปล่งประกายทั้งที่มันเปื้อนฝุ่น ชาวบ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ ในมือมีดอกไม้สีขาวที่เด็ดมาจากศาลพระภูมิ เขาวางมันลงข้างร่างของแม่กับลูก แล้วก้มกราบช้าๆ โดยไม่พูดอะไร ทีละคนชาวบ้านเริ่มทำตาม บางคนนำดอกไม้ บางคนนำธูป บางคนนำความเงียบและน้ำตา ไม่มีการจัดงานไม่มีการประกาศ แต่ที่หน้าวัดในวันนั้น กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครตั้งใจสร้าง ชายคนนั้นมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้ยิ้ม แต่ในแววตาเริ่มมีแสงจางๆ แสงแห่งความเข้าใจว่า แม้เขาจะสูญเสีย แต่สิ่งที่เขาได้ยืนหยัดต่อหน้าเงามืด จะยังคงส่องแสงให้กับผู้อื่นในวันข้างหน้า แสงแดดสุดท้ายลับขอบฟ้า ท้องฟ้ากลายเป็นสีม่วงเข้มปนส้ม บรรยากาศเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความรู้สึก ชายคนนั้นค่อยๆลุกขึ้น สายตายังไม่ละจากร่างของภรรยาและลูก มือของเขายังคงถือรองเท้าเล็กๆไว้อย่างทนุถนอม ราวกับมันคือสิ่งเดียวที่ยึดหัวใจเขาไว้ไม่ให้แตกสลาย หญิงชราเดินเคียงข้าง เธอไม่ได้ถามว่าเขาจะไปไหน เพราะรู้ดีว่าบางเส้นทางต้องให้หัวใจนำพาเอง เขาเดินไปยังศาลาหน้าวัด นั่งลงบนม้าหินเย็นๆ เงยหน้ามองพระอาทิตย์ที่หายไป ในหัวมีแต่เสียงของลูกที่เคยหัวเราะ เสียงของภรรยาที่เคยเรียกชื่อเขาเบาๆ แล้วเขาก็พูดออกมา แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่ทุกคำเหมือนถูกส่งผ่านสายลม ข้าไม่อภัยง่ายๆ แต่ข้าจะไม่ยอมให้ความมืดนั้นอยู่เหนือความดี ลูกของข้าต้องถูกจดจำด้วยแสง ไม่ใช่เงา ใบหน้าของเขานิ่งสงบ แม้แววตาจะยังเศร้า แต่ภายในเริ่มมีแรง แรงที่จะใช้ชีวิตเพื่อรักษาแสงนั้นไว้ ในขณะที่คืนเริ่มคลี่คลุมทั่วตลาด ไฟตามบ้านเรือนเริ่มเปิดทีละดวง แสงอ่อนๆจากหลอดไฟสะท้อนบนพื้นเปียกๆ และที่หน้าวัด มีเทียนเล่มเล็กๆถูกจุดไว้ข้างรองเท้าของเด็ก ไม่ใช่แค่เพื่อไว้อาลัย แต่เพื่อให้ความทรงจำนั้นไม่เลือนหายไปกับความเงียบของคืนนี้ เปลวเทียนไหวเบาๆตามแรงลม แต่กลับไม่ดับ เหมือนกับหัวใจของชายผู้นั้น ที่แม้จะถูกพายุซัด ก็ยังคงส่องแสง ผู้คนที่ผ่านไปมา เริ่มหยุดยืน บางคนพนมมือ บางคนหลับตา ไม่มีใครพูดแต่ทุกคนรับรู้ถึงความหมายของแสงเทียนดวงนั้น ข่าวเหตุการณ์ในวันนั้นกระจายไปอย่างรวดเร็ว จากตลาดสู่หมู่บ้าน จากหมู่บ้านสู่เมือง และในไม่ช้า ก็ถึงหน้าจอของทั้งประเทศ มีทั้งเสียงประณาม เสียงสะเทือนใจ และเสียงเรียกร้องให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น แต่นอกเหนือจากเสียงเหล่านั้น คือเสียงของความกล้า ที่เริ่มดังขึ้นในใจของใครอีกหลายคน ผู้คนเริ่มหันกลับมาตั้งคำถาม ว่าแท้จริงแล้ว เรารู้จักคนที่เราศรัทธาเพียงพอหรือไม่ ว่าเรากล้าพอหรือยัง ที่จะพูดแทนผู้ที่ไม่มีเสียง ชายคนนั้นยังคงมาเฝ้าที่หน้าวัดทุกวัน เขาไม่เรียกร้องไม่ตะโกน เพียงนั่งเงียบๆ พร้อมแสงเทียนดวงเล็กที่จุดขึ้นใหม่ในแต่ละค่ำคืน และแม้จะมีบางวันที่ลมแรง วันที่ฝนกระหน่ำ แต่เขาก็จะจุดเทียนขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง เพราะเขาเชื่อว่า ตราบใดที่แสงเทียนยังไม่ดับ ความหวังก็ยังไม่ตาย เปลวเทียนไหวเบาๆตามแรงลม แต่กลับไม่ดับ เหมือนกับหัวใจของชายผู้นั้น ที่แม้จะถูกพายุซัด ก็ยังคงส่องแสง ผู้คนที่ผ่านไปมา เริ่มหยุดยืน บางคนพนมมือ บางคนหลับตา ไม่มีใครพูดแต่ทุกคนรับรู้ถึงความหมายของแสงเทียนดวงนั้น ข่าวเหตุการณ์ในวันนั้นกระจายไปอย่างรวดเร็ว จากตลาดสู่หมู่บ้าน จากหมู่บ้านสู่เมือง และในไม่ช้า ก็ถึงหน้าจอของทั้งประเทศ มีทั้งเสียงประณาม เสียงสะเทือนใจ และเสียงเรียกร้องให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น แต่นอกเหนือจากเสียงเหล่านั้น คือเสียงของความกล้า ที่เริ่มดังขึ้นในใจของใครอีกหลายคน ผู้คนเริ่มหันกลับมาตั้งคำถาม ว่าแท้จริงแล้ว เรารู้จักคนที่เราศรัทธาเพียงพอหรือไม่ ว่าเรากล้าพอหรือยัง ที่จะพูดแทนผู้ที่ไม่มีเสียง ชายคนนั้นยังคงมาเฝ้าที่หน้าวัดทุกวัน เขาไม่เรียกร้องไม่ตะโกน เพียงนั่งเงียบๆ พร้อมแสงเทียนดวงเล็กที่จุดขึ้นใหม่ในแต่ละค่ำคืน และแม้จะมีบางวันที่ลมแรง วันที่ฝนกระหน่ำ แต่เขาก็จะจุดเทียนขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง เพราะเขาเชื่อว่า ตราบใดที่แสงเทียนยังไม่ดับ ความหวังก็ยังไม่ตาย จากคืนนั้น เทียนดวงเล็กๆกลายเป็นสัญลักษณ์ ของความหวัง ของความกล้าหาญ และของความรักที่ไม่มีวันตาย แม้ชายคนนั้นจะไม่เคยเอ่ยชื่อ แม้เขาจะไม่เคยขึ้นเวที แต่ผู้คนจำเขาได้ จากแววตา จากความเงียบ จากการกระทำที่หนักแน่นกว่าคำพูดใดๆ เรื่องราวของเขา ถูกเล่าต่อในโรงเรียน ในร้านน้ำชา และในใจของคนมากมายที่เคยเฉยเมยต่อความอยุติธรรม มีคนเริ่มเขียนบทความ เริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆเพื่อเด็กๆ และเริ่มเฝ้ามองพระในวัดด้วยสายตาที่กล้าตั้งคำถามมากขึ้น บางคนบอกว่าชายคนนั้นเปลี่ยนชุมชน แต่สำหรับเขา เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เขาเพียงรักษาสิ่งสำคัญที่สุด คือความรักของเขา และความจริงของวันนั้น เพราะแม้เวลาจะล่วงเลยไป รองเท้าคู่นั้นยังคงอยู่ เทียนยังคงถูกจุด และผู้คนยังคงนั่งเงียบๆข้างๆ กัน ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะพวกเขารู้แล้วว่า บางครั้งความเงียบ คือเสียงที่ดังก้องที่สุดในใจคน เมื่อรุ่งเช้าของอีกวันมาเยือน แสงแดดแรกส่องลงบนม้าหินหน้าวัด ที่ซึ่งเทียนเล่มหนึ่งเพิ่งมอดลง แต่ขี้เทียนที่ละลายไว้ ยังคงเป็นร่องรอยของการยืนหยัด เด็กกลุ่มหนึ่งเดินผ่าน หยุดมองรองเท้าเล็กๆและภาพถ่ายข้างๆ พวกเขาถามกันเบาๆ ใครคือเขา ทำไมต้องจุดเทียน ครูที่เดินตามมา ไม่ตอบในทันที แต่ย่อตัวลง และวางดอกไม้ข้างๆ เทียน เธอบอกกับเด็กๆ ว่า บางเรื่องไม่จำเป็นต้องเล่าเป็นคำพูด แค่จำไว้ว่า เมื่อใดที่ความเงียบเกิดขึ้น จงฟังให้ลึกกว่าเดิม เด็กๆพยักหน้า มือเล็กๆวางดอกไม้ตาม และหันมามองชายคนนั้นที่ยืนอยู่ห่างๆ เขาไม่ได้ร้องไห้ แต่แววตาเต็มไปด้วยความหมาย ไม่ใช่ความเศร้าอย่างเดียว แต่เป็นแสงเล็กๆของความหวัง ผู้คนเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เขาทำไม่ได้เพื่อลูกเขาเท่านั้น แต่มันเพื่อเด็กทุกคน เพื่อสังคมที่กล้าจะยืนหยัด และกล้าจะเปลี่ยนแปลง แสงเทียนนั้น แม้เล็ก แต่มันกลายเป็นไฟในใจของคนอีกมากมาย และแม้ไม่มีใครรู้ชื่อชายผู้นั้น แต่ทุกคนรู้จักเขา จากสิ่งที่เขาเลือกจะรักษาไว้ ความจริง ความรัก และความกล้าที่ไม่เงียบงันอีกต่อไป เมื่อฤดูเปลี่ยน ใบไม้แห้งปลิวผ่านลานวัด แต่เทียนเล่มใหม่ก็ถูกจุดขึ้นอีกครั้ง โดยมือของใครสักคนที่ไม่ใช่เขา ชายคนนั้นยังมา แต่บางวันเขาเพียงยืนเงียบๆอยู่ข้างหลัง ปล่อยให้คนรุ่นใหม่ เป็นผู้จุดแสงแทน เขารู้ว่า ภารกิจของเขาเริ่มเปลี่ยนไป จากผู้จุดเทียน เป็นผู้เฝ้ามองไฟนั้น ไม่ให้ดับ เสียงพูดคุยของชาวบ้านเปลี่ยนไป จากความกลัว กลายเป็นคำถาม จากคำถาม กลายเป็นความกล้า พระหลายรูปในวัด เริ่มมองตนเองผ่านสายตาของประชาชน บางรูปเลือกเดินจากไป บางรูปเลือกเปลี่ยนแปลง เสียงกระซิบของความเจ็บปวด กลายเป็นพลัง เสียงเรียกร้องความถูกต้อง กลายเป็นแสงนำทาง ชายคนนั้นไม่ต้องทำอะไรอีก เพราะสิ่งที่เขาเคยทำได้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ที่ไม่มีวันลบเลือนไปจากหัวใจของใครอีกหลายคน เมื่อวันเวลาล่วงผ่านไป ภาพเหตุการณ์วันนั้นจางหายจากข่าว แต่ไม่เคยเลือนจากใจของใครที่อยู่ตรงนั้น ชายคนนั้นยังคงใช้ชีวิตเงียบๆ เดินไปตามถนนสายเดิม แวะทักทายแม่ค้า ยิ้มให้เด็กๆที่วิ่งเล่นริมทาง เขาไม่ใช่ฮีโร่ ไม่ใช่ผู้พิพากษา เขาเป็นเพียงพ่อคนหนึ่ง ที่เลือกจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดกลายเป็นความเงียบ ทุกปี ในวันเดียวกัน เขาจะกลับไปที่ม้าหินหน้าเจดีย์ จุดเทียนเล่มเล็ก วางรองเท้าคู่เดิม และหลับตาเงียบๆ ผู้คนเริ่มเข้าร่วม ไม่มีพิธี ไม่มีเสียงปราศัย มีเพียงความสงบ และแสงเทียนที่ส่องประกายในค่ำคืน เขาเคยสอนใครบางคนไว้ว่า หากเรานิ่งเฉยความมืดจะเติบโต แต่หากแม้เพียงหนึ่งคนกล้าจุดไฟ ความหวังจะไม่มีวันมอด เรื่องราวของเขา ไม่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ถูกเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านแววตาผ่านหัวใจ และผ่านแสงเล็กๆของเทียนทุกเล่มที่ถูกจุดขึ้น และนั่น คือบทสุดท้ายของเรื่องนี้ ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่ม ของผู้ที่กล้าจะยืนหยัด เพื่อความจริง และเพื่อแสงสว่างที่ไม่มีวันดับ